สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอ ในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งเป็นวิธีการที่อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ในขอบเขตเนื้อหาต่างๆที่เป็นประโยชน์ในการเตรียมตัวสอบ ในลิงก์นี้เผยแพร่สาธารณะนะครับ แล้วก็มีลิงก์ลับกลุ่มปิด ท่านสำหรับท่านที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนนะครับ ในการเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอย้อนกลับไปดูใน การกำหนดระยะเวลา ในการสมัครสอบในรอบที่ผ่านมา มาดูตรงนี้ครับว่า ประกาศรับสมัครอย่างเป็นทางการลงเว็บไซต์เนี่ยในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ในประกาศระบุเอาไว้ว่ารับสมัครวันที่ 1 ถึงวันที่ 8 เดือนมีนาคม 2566 ในส่วนนี้หมายความว่า ประกาศวันนี้พรุ่งนี้เปิดรับสมัคร ประกาศวันนี้พรุ่งนี้รับสมัคร ท่านที่มีความพร้อม ในเรื่องขององค์ความรู้ท่านที่มีความพร้อมในเรื่องของขอบเขตเนื้อหาในการ ออกข้อสอบ จึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าท่านที่พอเห็นประกาศแล้วจึงมาเตรียมตัวสอบ สิ่งที่พี่วุฒิเพื่อนต้องการสื่อ ให้ท่านเข้าใจในคลิปนี้ก็คือ ท่านที่มีเป้าหมายในการสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ 85 หรืออาจจะมี 85 86 87 หรือ 85 86 หรือ 85 อย่างเดียวก็ไม่รู้ ท่านเริ่มเตรียมตัว อ่านหนังสือเตรียมตัวในการเตรียมตัวสอบ ถ้าเป็นเหมือนปีนี้รุ่น 82 รุ่น 83 รุ่น 84 จริงๆแล้วหลายท่าน ติดตามข่าวสารติดตามรายละเอียดก็รู้แหละว่าจะมีการประกาศรับสมัครสอบ แต่ พอประกาศมาครับ ประกาศวันนี้พรุ่งนี้รับสมัคร 1-8 มีนารับสมัคร 7 เมษายน 2566 สอบครับ สิ่งต้องการสื่อให้ท่านเห็นก็คือ รับสมัครอยู่ 9 วัน หลังจากปิดรับสมัครไปแล้วอีก 30 วันสอบครับ คนที่มีความพร้อม คนที่วางแผน สะสมความรู้สะสมประสบการณ์เตรียมพร้อมที่จะสอบ เท่านั้นนะครับที่จะประสบความสำเร็จ สอบ 7 เมษายนนับไปอีกครับ 5 วันครับ 7 8 9 10 11 12 เมษายนประกาศรายชื่อ ผู้ ผ่านการสอบ ในรอบที่แล้วมีจำนวนผู้สมัครมา 1,000 เศษ จำนวนที่รับ 3 รุ่นรุ่นละ 100 คนทั้งกลุ่มที่ใช้วิธีการสอบและกลุ่มของผู้ที่ ใช้วิธีการ ประสบการณ์ ทั้งหมด 300 คน 3 รุ่นรุ่นละ 100 คน และวันที่ 23 เมษายน 2566 300 ท่านก็รายงานตัว เก็บเสื้อผ้า ยัดใส่กระเป๋าเข้าโรงเรียนนายอำเภอ ในระยะเวลาการอบรม 6 เดือน สิ่งที่ต้องการให้ท่านเกิดความเข้าใจเมื่อเห็น ตาราง ในการรับสมัครสอบแบบนี้นะครับ ประกาศรับสมัครแล้วก็รับสมัครแล้วก็ไม่กี่วันก็สอบเนี่ย ท่านต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะ เพราะ หลายสิ่งหลายอย่างครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็น ปัจจุบัน และก็หลายสิ่งหลายอย่างครับที่เป็นเรื่องราวที่ท่านต้องใช้ในการปฏิบัติราชการ แล้วก็เกิดทักษะเกิดประสบการณ์ ที่นำไปตัดสินใจเลือกคำตอบในห้องสอบ สิ่งที่ทุกประเภทที่ต้องสอบครับคำว่าทุกประเภทก็คือไม่ว่าท่านจะใช้วิธีการสอบคัดเลือก หรือเรียกเป็นวิธีการสอบหรือใช้วิธีการประสบการณ์สิ่งที่เหมือนกันเนี่ยก็คือการทดสอบสมรรถนะครับ เรียกว่าเป็นการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอ ในสัดส่วนของคะแนน 20 คะแนน นอกจากจะมีการประกาศรับสมัครเร็ว รับสมัครสอบรายงานตัวไทม์ไลน์ต่อเนื่องกันไม่นานเนี่ย ในวันที่ท่านเข้าห้องสอบครับเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2566 ผู้ที่เข้ารับการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอ ท่านไปเจอ 80 คำถาม ในเวลา 30 นาที 80 คำถามในเวลา 30 นาที หลายท่านก็พยายามที่บอกโอ้นี่คือ speed test นะนี่คือการทดสอบที่ให้เวลากระชั้นชิด สิ่งที่ วัดถึงคุณลักษณะของท่านที่บ่งบอกถึงว่าท่านมี สมรรถนะในตัวตนของท่านเนี่ย หนึ่งในนั้น ส่วนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการวัดถึงการตัดสินใจที่รวดเร็วในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ของพี่น้องประชาชน หลายท่านบอกเป็น speed test นะ จริงๆแล้วคือต้องการวัดว่าเวลาเขามีปัญหามีความเดือดร้อนเนี่ย ท่านจะต้องไม่ช้าในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ใน เอาศัพท์ทางวิชาการสักนิดหนึ่งเขาบอกว่าจะต้องไม่ประวิงเวลาในการช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนครับ จะต้องเร็วครับ แล้วการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งในประกาศรับสมัครไม่ได้บอกว่ามี สมรรถนะอะไรบ้าง แต่เราสามารถที่จะไปดู ในคุณลักษณะ ใน ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ในสายงานนักบริหาร และก็ทราบครับว่าในการทดสอบสมรรถนะเนี่ย จะมีการ วัดถึงสมรรถนะ ที่เป็น สมรรถนะหลักครับ คำว่าสมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่บุคลากรในองค์กรในหน่วยงานจะต้องมีร่วมกัน มีอยู่5สมรรถนะ1ก็คือเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์2เรื่องของการบริการที่ดี3เรื่องของการสะสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ4เรื่องของการยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและก็จริยธรรม5เรื่องของการทำงานเป็นทีม อันนี้คือสิ่งที่ท่านจะต้อง มีความรู้ความเข้าใจในสมรรถนะหลัก นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะ ทางการบริหารท่านจะต้องมีความรู้ความเข้าใจหนึ่งคือเรื่องของสภาวะผู้นำไม่ได้พูดถึงเรื่องของผู้นำ เพียงแค่อย่างเดียว ในการเป็นผู้นำ จะต้องมี สภาวะผู้นำด้วย มันคืออะไร ผู้นำเราอาจจะเรียกว่าผู้นำคือผู้ที่เป็นหัวหน้า ผู้นำคือผู้ที่มีคำสั่งแต่งตั้ง อย่างเป็นทางการว่าคนนี้คือหัวหน้างานคนนี้คือหัวหน้า แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้นำ ยังมีผู้นำที่ เกิดจากความเชื่อเกิดจากความศรัทธา เกิดจากคุณลักษณะเฉพาะตัวของคนที่มีความโดดเด่นและ เป็นผู้นำกลุ่มคนได้โดยที่ไม่ต้องมีหนังสือแต่งตั้งครับ เช่น ปราชญ์ชาวบ้าน อย่างใกล้ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ก็จะมีผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านจัดกิจกรรมต่างๆก็จะมีปราชญ์ชาวบ้านที่เป็นผู้นำทางพิธีการทางศาสนา เป็นพราหมณ์ เป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของพิธีกรรม สะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ซึ่งท่าน เอ่ยปาก ในสิ่งไหนวาจาท่านก็จะศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านก็จะเชื่อประชาชนก็จะเชื่อแล้วก็ศรัทธาแล้วก็ทำตาม ถ้าหากว่าไม่ทำตามก็จะไม่สบายใจ แบบนี้ก็กลายเป็นผู้นำที่เป็นผู้นำที่ไม่เป็นทางการถึงแม้ว่าไม่ได้มีคำสั่งจากใครแต่งตั้งให้เป็นผู้นำแต่ ทุกคนก็เชื่อเคารพศรัทธา เรื่องมีลักษณะของการเป็นผู้นำอีกหลายประการครับที่ท่านต้องเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะ ในตัวตนของท่านให้ดียิ่งขึ้นไป สมรรถนะทางการบริหารตัวที่2ที่ใช้ในการประเมินสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอคือเรื่องของวิสัยทัศน์ครับ คำว่าวิสัยทัศน์เปรียบเสมือนกับมันเป็นความฝันเป็นเป้าหมายเป็นจินตนาการเป็นสิ่งที่อยากจะเห็นในอนาคต ไม่ใช่เรื่องปัจจุบันนะ สมรรถนะทางการบริหารก็คือเป็นการมองอย่างมีเป้าหมายเป็นการคาดหวังคาดฝันว่าท่านอยากจะนำพาองค์กรไปในทิศทางไหนไปอย่างไร หรือท่านมีวิสัยทัศน์ว่าเมื่อมีนโยบายของกรมของกระทรวงของรัฐ ที่มีเป้าหมาย ชัดเจนแล้วท่านจะนำพาองค์กร ไปบรรลุตามเป้าหมายนั้นอย่างไร ท่านมองอนาคต อย่างไร พี่วุฒิจะให้คำนิยามของคำว่าวิสัยทัศน์ก็คือเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องของความฝันเรื่องของจินตนาการ ประการที่3ครับท่านจะต้องมีสมรรถนะเรื่องของการวางแผนในเชิงเรียกว่าเป็นการวางกลยุทธ์ภาครัฐ การวางแผนก็ยากแล้วนะแต่นี่ต้องไปมีสมรรถนะเรื่องของการวางกลยุทธ์และก็เป็นกลยุทธ์ภาครัฐ ทำอย่างไร ที่จะทำให้การ ทำงาน สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับพี่น้องประชาชน แน่นอนครับ ในเรื่องของการวางกลยุทธ์ภาครัฐให้ต้องมีองค์ความรู้เกี่ยวกับระเบียบเกี่ยวกับข้อกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติราชการ ถ้าจะมีความรู้มีความเข้าใจในทักษะในการแก้ไขปัญหา สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันใช่ท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้แต่การอ่าน หนังสือออกยังไม่เท่ากับการอ่าน พฤติกรรมของคนออก ประการที่ 4 ครับในเรื่องของศักยภาพเพื่อนำการปรับเปลี่ยน Change Leadership ท่านต้องมีความสามารถในการนำเอาความเชื่อที่ท่านเชื่อ เอานโยบายที่ถูกมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาในระดับสูงขึ้นไป มาบอกต่อ ให้กับผู้ที่ เป็นทีมงานของท่าน นำไปสู่การปฏิบัติ เอาสิ่งที่ท่านเชื่อไปบอกให้ทีมงานเชื่อในสิ่งที่ท่านเชื่อตาม นี่มันคือการพัฒนาศักยภาพเพื่อนำการปรับเปลี่ยนหรือว่า change leadership สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องมี ในประการที่ 5 ครับ ในทุกวันนี้ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการทำงานในองค์กรในหน่วยงาน อาจจะมี สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในองค์กรในหน่วยงานในแต่ละหน่วยงานอาจจะมีบริบทที่แตกต่างกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนนั่นคือเรื่องของ ความแตกต่างเรื่องของเจเนอเรชันของบุคลากรของทีมงานที่ทำงานในองค์กรร่วมกัน บางท่าน 55 ปี 56 ปี 57 58 ก่อนที่จะท่านจะไปพักผ่อนก่อนที่ท่านจะไปเกษียณเนี่ยท่านยังมีทีมงานที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปี 19 ปีทำงานในองค์กรเดียวกันกับท่าน เรียกว่าต่างเจเนอเรชันต่างวัย ท่านจะต้องมีสมรรถนะมีทักษะมีศิลปะในการทำงานร่วมกันกับผู้ที่มี ช่วงวัยที่แตกต่างกันจากท่าน การควบคุมตนเองหรือว่า self control ที่ใช้ในการนำพาองค์กรไปบรรลุตามเป้าหมาย เป็นสิ่งหนึ่งครับที่จะต้องมี หรือท่านอาจจะถูก ตำหนิจากผู้บังคับบัญชา หรือท่านอาจจะถูกคอมเมนต์จากประชาชนจากชาวบ้าน ถึงผลของการปฏิบัติหน้าที่ของท่านว่า ดีหรือไม่ดีอย่างไร ไอ้ดีไม่เท่าไหร่ครับแต่ที่ไม่ดีเนี่ย ท่านจะต้องมีขีดความสามารถในการควบคุมตนเองนะ self control ด้วยการควบคุมตัวเอง เป็นสมรรถนะที่ท่านจะต้องเรียนรู้ว่าทำอย่างไรอะไร ต้อง เป็นการเรียนรู้ว่าควรที่จะแสดงพฤติกรรมออกอย่างไรเมื่อเจอสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ถูกคอมเมนต์ถูกด่าถูกต่อว่าจากประชาชนจากเพื่อนร่วมงานจากชาวบ้านจากเจ้านายจากผู้บังคับบัญชา ท่านจะต้องมีขีดความสามารถในการควบคุมตนเอง ประการที่ 6 ครับในเรื่องของการ coaching and empower ก็คือการสอนงานและก็การมอบหมายงาน หรืออีกอย่างหนึ่งคือ put the man on the right job การสอนงานจะใช้ในกรณีไหน การมอบหมายงานจะใช้ในกรณีไหน ทำอย่างไรจึงจะทำให้ บุคลากรที่อยู่ในองค์กรของท่านเนี่ย สามารถที่จะทำงาน ให้กับท่านบรรลุตามเป้าหมายในสิ่งที่ต้องการได้ นอกจากนี้นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะเฉพาะตามลักษณะงานที่ปฏิบัติ ซึ่งเป็น คุณลักษณะที่ท่านจะต้องเรียนรู้ และก็นำไปใช้ให้เกิดทักษะให้เกิดประสบการณ์และก็นำไปปรับใช้ในการเตรียมตัวสอบครับ ไม่ว่าเรื่องของการคิดวิเคราะห์ การฝึกมองภาพองค์รวม การใส่ใจและก็พัฒนาผู้อื่นการสะสม การสั่งการตามอำนาจหน้าที่ การสืบเสาะหาข้อมูลความเข้าใจในข้อแตกต่างทางวัฒนธรรมความเข้าใจผู้อื่นความเข้าใจองค์กรและก็ระบบราชการ การดำเนินการในเชิงรุกการตรวจสอบความถูกต้องตามกระบวนงาน ความมั่นใจในตนเอง ความยืดหยุ่นผ่อนปรน ศิลปะในการสื่อสารจูงใจ สุนทรภาพทางศิลปะ ความผูกพันที่มีต่อราชการหรือการสร้างสัมพันธภาพ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับในการเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอเนี่ย ในการทดสอบสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอเนี่ย จำเป็นครับที่ต้องเรียนรู้ ในคำจำกัดความ จำเป็นที่ต้องไปเรียนรู้ ในความหมาย ในทักษะที่ควรที่จะแสดงออกเพื่อบ่งบอกว่าท่านมีพฤติกรรมหรือมีคุณลักษณะที่สอดคล้องกับตำแหน่งต่างๆกับสมรรถนะต่างๆเหล่านี้ ยกตัวอย่างครับ สมมติว่าถ้าไปเจอคำถามนี้ในห้องสอบ ตรงนี้ครับ ในคำถามที่เป็นคำถามเชิงการทดสอบสมรรถนะจะเป็นประมาณนี้ สมมติคำถามถามว่าท่านได้รับมอบหมาย จากผู้บังคับบัญชาให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน คำถามถามว่าท่านจะทำอย่างไร ตรงนี้แหละครับ คือสิ่งที่ต้องการว่า เมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้ ท่านแสดงพฤติกรรมอย่างไร เมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ท่านตัดสินใจ อย่างไรต่อสถานการณ์แบบนี้ ลักษณะของคำถามสมรรถนะก็จะเป็นแบบนี้ครับ กอไก่ว่ารับมาด้วยความเต็มใจเพราะสามารถทำได้ทุกอย่าง ขอไข่ว่าทำอย่างเต็มความสามารถและไม่ตำหนิตัวเองหากเกิดความผิดพลาด คอควายรับมาแต่ถามถึงวิธีการและก็การให้ความช่วยเหลือที่มากกว่านี้ ข้ององูบอกว่ารับมาแล้วก็ทำเป็นเงียบเฉยสุดท้ายก็สารภาพว่า ไม่คิดว่าจะสามารถจัดการได้ ท่านสามารถที่จะเลือกคำตอบ ตามทักษะตามประสบการณ์หรือตามสิ่งที่ท่านควร ที่จะทำหรือตามพฤติกรรมที่ ท่านคิดว่าท่านจะทำแบบนี้ ในเชิงของการประเมินสมรรถนะเนี่ยท่านตอบช้อยไหนไปเนี่ย จะเป็นการบ่งบอกถึง คุณลักษณะ จะเป็นการบ่งบอกถึงพฤติกรรม ที่มีอยู่ในตัวตนของท่านนะครับ เช่น ถ้าหากว่าท่านเลือกกอไก่สมมุตินะ รับมาด้วยความเต็มใจเพราะสามารถทำได้ทุกอย่าง ตัวนี้ก็บ่งบอกว่าท่านมี ความมั่นอกมั่นใจในตนเองนะ รับมาเลยทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในคำตอบและสิ่งที่ผู้ออกข้อสอบ รู้ถึง พฤติกรรมของท่านเนี่ยหนึ่งก็คือบ่งบอกว่าท่านมีความมั่นใจ สองท่านยังมีพฤติกรรมที่มีความคิดที่ล้าหลัง สิ่งที่บอกว่าเต็มใจเพราะทำได้ทุกอย่างตรงนี้นะครับวัดถึงความ เป็น อัตตา ในตัวตนของท่านนี่ครับ ความมั่นใจคือการยึดมั่นถือมั่น ท่านอาจมีพฤติกรรมที่ซ่อนอยู่ในเรื่องของความมั่นอกมั่นใจว่าท่านสามารถทำได้ทุกอย่าง อะไรมาฉันก็ทำได้ ท่านมีความเป็นอัตตาคือการยึดมั่นในตัวตนของท่านครับ ผู้นำที่มีความเป็นอัตตาเนี่ย ถามว่างานประสบความสำเร็จไหมสำเร็จครับ เนี่ยทำได้ท่านทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ถือว่างานของท่านได้สำเร็จแน่ แล้วไง ลูกน้องเกลียดครับ ลูกน้องไม่ชอบครับ สิ่งที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของคนที่เลือกกอไก่เนี่ยย้อนกลับไปดูครับว่า มักจะมีพฤติกรรมที่ ด่า ผู้ใต้บังคับบัญชา ถ้าหากว่า พฤติกรรมใดหรือการแสดงออกใดของผู้ใต้บังคับบัญชาไม่โดนใจไม่ถูกใจ ท่านที่เป็นหัวหน้างานเนี่ย ท่านก็จะด่า และไม่ใช่ด่าธรรมดาครับ เอาภาษาง่ายๆคือด่าแบบเสียหมาเลยอะ และจะส่งผลต่อ พฤติกรรมที่ผู้ใต้บังคับบัญชามีต่อท่านครับ ท่านอาจจะบอกว่าท่านทำงานได้ประสบความสำเร็จในการทำงานแต่ลูกน้องเกลียดครับ นี่คือสำหรับคนที่เลือกข้อกอไก่ ส่วนคนที่เลือกข้อขอไข่ครับบอกว่า ทำอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ไม่ตำหนิตัวเองว่า ไม่ตำหนิตัวเองหากเกิดความผิดพลาด บอกทำเต็มความสามารถแล้วฉันทำดีที่สุดแล้ว ข้อนี้นะครับบ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะในเรื่องของการทำงานเป็นทีมนะ ท่านมีความมั่นอกมั่นใจที่จะเป็นผู้นำ มีความมั่นอกมั่นใจที่จะเป็นผู้บริหาร แต่ ท่านเพียงแค่ต้องการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของทีม ของหน่วยงาน ไม่ได้มีเป้าหมายที่จะเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้า ฉันทำดีที่สุดแล้ว หรือฉันทำได้แค่นี้แหละดีที่สุดแล้ว ผู้ที่เลือกคำตอบในข้อนี้นะ ในพฤติกรรมในการเป็นผู้นำเนี่ย เรียกว่าเป็นผู้นำแบบโลกาธิปไตย ผู้นำในข้อขอไข่ที่บอกว่าเป็นผู้นำแบบโลกาธิปไตย เป็นแบบไหน ก็คือผู้นำที่ ผู้ใต้บังคับบัญชา แนะนำการใด แนะนำสิ่งไหน อันนี้ดีไหมครับพี่อ๋อดีครับ อันนี้แบบนี้ดีไหมครับพี่ อ๋อดีครับ แบบนี้ได้ไหมครับพี่อ๋อได้ครับ คืออะไร ผู้นำที่เป็นแบบโลกาธิปไตยเนี่ยก็คือผู้นำที่อะไรก็ได้ เขาเสนอเรื่องนี้มาก็ดีอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะอันนี้ก็ดีนะ สิ่งที่ส่งผลต่อการทำงานเนี่ย ผู้นำที่มีความเป็นโลกาธิปไตยนะลูกน้องชอบนะ เพราะท่านไม่ได้จัดการใน วิถีชีวิตของเขา เขาเสนออะไรมาท่านดีหมด แต่ งานท่านอาจจะเสียนะครับ และอาจจะส่งผลต่อความล้มเหลวในการทำงาน บางเรื่องบางอย่างต้องยอมรับครับว่า ผู้ใต้บังคับบัญชาไม่สามารถที่จะทำ ในสิ่งต่างๆไปบรรลุตามเป้าหมายในสิ่งที่ท่านต้องการได้ทุกเรื่องทุกอย่างครับ และท่านอาจจะพลาด งานท่านอาจจะเสีย แต่ลูกน้องชอบ ต่างกันนะกับข้อกอไก่นะ ส่วนข้อขอไข่ครับดูครับ รับงานมาครับ แต่บอกว่า ให้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน อะไรเนาะคือสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ทำยังไงจึงจะทำให้ไปบรรลุตามเป้าหมายตามความต้องการของผู้บังคับบัญชาได้ ตรงนี้แหละครับที่วัดถึงการมีสมรรถนะ ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอของท่านครับ จะต้องใช้วิธีการถามถึงวิธีการและก็ความช่วยเหลือที่มากกว่า คำว่าถามถึงวิธีการตรงนี้นะครับ ต้องย้อนกลับไปยัง ผู้บังคับบัญชาว่าท่านครับ ท่านมีสิ่งไหนที่จะแนะนำเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมครับ เป้าหมายที่ท่านต้องการคืออะไรครับ ผมมีทรัพยากรไหนที่สามารถที่จะนำพา ในสิ่งที่ท่านต้องการไปบรรลุตามเป้าหมายได้ นี่แหละครับ คือสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง นี่คือสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งที่ท่านควรที่จะมีครับ ท่านจะเห็นครับว่า ท่านตอบข้อกอไก่ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของท่านแบบหนึ่ง ท่านตอบข้อขอไข่ก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของท่านอีกแบบหนึ่ง ท่านตอบข้อคอควายก็จะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของท่านอีกแบบหนึ่ง ท่านตอบข้ององูก็จะส่งผลต่อ การแสดงออกการเป็นตัวตนของท่านอีกแบบหนึ่งที่ว่ารับมาแล้วก็ทำเงียบเฉยสุดท้ายก็สารภาพว่า ทำไม่ได้ ตรงนี้ ผู้นำที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ท่านจะมีพฤติกรรมที่แสดงออกว่า คนที่ตอบข้ององูเนี่ย ต้องการ เป็นส่วนหนึ่งของทีม อยู่ในบทบาทไหนก็ได้ แต่ขอให้อยู่ด้วยในทีมอยู่ในกลุ่ม เมื่อไหร่ที่ทีมเรามี10คนนะ ฉันติด1ใน10แต่ไม่บอกว่าฉันคือเบอร์1ฉันคือเบอร์2ฉันคือเบอร์3ไม่เป็นไร ใครจะเบอร์1ของทีมไม่ว่าใครจะเบอร์2ของทีมไม่เป็นไรแต่ฉันขออยู่ในทีมเหมือนนั่นอยู่ในกลุ่มไลน์เพื่อนน่ะ อยู่ในกลุ่มไลน์ขององค์กรหรืออยู่ในกลุ่มไลน์หลายๆกลุ่มที่ท่านอยู่ในกลุ่มไลน์อ่ะ หลายกลุ่มที่ท่านอยู่แล้วท่านก็อยู่เงียบๆนิ่งๆ ไม่แสดงความคิดเห็นใดๆต่อข้อความใดๆในกลุ่มไลน์ แต่ท่านก็ยังอยู่ นั่นก็คือต้องการเป็นส่วนหนึ่งของทีม แต่ไม่ได้แสดงถึงบทบาทในการเป็นผู้นำทีม ตรงนี้นะครับคือผู้ที่ตอบข้ององูก็จะบ่งบอกถึงพฤติกรรมของท่านว่าท่านมีพฤติกรรมแบบนี้ นี่คือตัวอย่างของการทดสอบสมรรถนะ ตัวอย่างที่ เห็นได้ว่าท่านเลือกช้อยไหน ก็จะบ่งบอกถึงคุณลักษณะหรือพฤติกรรมของท่านและก็เป็นวิธีการที่ใช้ในการประเมินบุคคลเพื่อที่จะเลื่อนระดับในตำแหน่งที่สูงขึ้น นี่คือ สิ่งที่ เป็นตัวอย่างให้ได้เห็นว่า ในการเตรียมตัวสอบสมรรถนะเนี่ย มันไม่มีสูตรสำเร็จ ไม่ได้บอกว่า1บวก1เป็น2เสมอไป4ลบ2ก็ได้2 5ลบ3ก็ได้2 10ลบ8ก็ได้2นั้นการทดสอบสมรรถนะไม่ได้มีสูตรสำเร็จ อยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่ความรู้อยู่ที่ ทักษะอยู่ที่ทัศนคติของท่านครับ และสิ่งที่พี่วุฒิให้ความสำคัญ มากที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของท่าน ต้นทางคือความรู้ ปลายทางคือทัศนคติ นี่คือ ตัวอย่างคำถามสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่งนายอำเภอนะครับท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนมีลิงก์กลุ่มของผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอแต่พี่วุฒิจะเอาไว้ที่ใต้คลิปนี้ให้รวมไปถึงเป็นกลุ่มไลน์ที่สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆในการเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิและเพื่อนนะครับแล้วก็ท่านสามารถที่จะไปเจอเพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าโรงเรียนนายอำเภอด้วยกันได้ด้วยการสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับท่านสแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้ เวลามีลิงก์ที่ไลฟ์สดเผยแพร่สาธารณะแบบนี้เพื่อนก็จะแชร์ในกลุ่มไลน์นี้ก่อน แล้วท่านสามารถที่จะโน้ตในกลุ่มไลน์นี้ไว้เพื่อดูย้อนหลังได้ ส่วนคนที่ลงทะเบียนเรียนออนไลน์เต็มรูปแบบไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกลิงก์ที่ไม่เป็นสาธารณะนะครับ ที่เป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดท่านก็ได้มีทักษะมีประสบการณ์มีหลากหลายเรื่องราวที่สามารถที่จะเรียนรู้และก็พัฒนาสมรรถนะที่มีอยู่ในตัวตนของท่าน คลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ